ซึ่งเดี๋ยววันนี้ฟาอันก็จะไปแจกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับมูลค่าทั้งหมดนะครับทุกคน หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งรางวัลใหญ่ของเรานะครับทุกคนก็คือนี่เลยทีวีนะครับทุกคนนี่สามสิบสองนิ้ว เฮ้ย ทุกคน มีมีเงินหนึ่งบาทไหม ถ้าพี่ไม่มีตังค์หนึ่งบาทพี่กลับบ้านไม่ได้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยก้า
ได้เลย
ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอัลสุดติ่งมาอีกแล้วนะครับทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปส่งมอบความสุขนะครับตอบแทนที่ทุกคนเนี่ยคอย support ฟาอันคอยติดตามฟาอันนะครับทุกคนนี่เลยนี่ด้านหลังฟาอันก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับมูลค่าทั้งหมดนะครับทุกคน หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ฟาอันก็จะตระเวนนะครับไปแจกให้กับพี่น้องเนี่ยชาวสามจังหวัดนะครับทุกคนคนที่เราจะไปแจกนะครับก็คือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้านะครับเป็นเด็กๆอะไรอย่างนี้แหละเดี๋ยวเราจะตระเวนหาแถวนี้ดูนะครับทุกคนอุ้ยตื่นเต้นมากเลยกติกานะครับฟาอันก็จะขอตังค์หนึ่งบาทนะครับทุกคนแค่หนึ่งบาทเท่านั้นนะเพื่อแลกกับการหยิบฉลากว่าจะได้อะไรไปนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งรางวัลใหญ่ของเรานะครับทุกคนก็คือนี่เลยทาดา ทีวีนะครับทุกคนนี่สามสิบสองนิ้วนะแล้วก็จะมีเป็นไมโครเวฟอีกหนึ่งเครื่องนะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่ของคลิปนี้นะครับทุกคนมาลุ้นกันว่าใครจะได้รางวัลใหญ่ไปนะครับทุกคนตื่นเต้นไปกันเลย กะวันนี้เรามีเกมมาให้กะเล่นด้วยสน
เก่งก็บ่ยอ่ะ
อยากเล่นเปล่าก็คือว่า
Ya.
จะขอตังจากกะหนึ่งบาทแล้วทีนี้จะให้กะหยิบฉลากกะก็จะได้รางวัลไปแต่ถ้ากะได้หยิบไปปุ๊บกะไม่พอใจกะสามารถขอเงินคืนได้
Ha. Oh. Oh, tak apa lah.
อ่าเล่นไหม
Ya, ya, boleh.
อ่าพูดเลย
Boleh.
กะคือคนแรกเลยนะที่เล่นเนี่ย <laughs> ดีใจอ่าเดี๋ยวไปหยิบไปเอาที่หยิบฉลากก่อนทุกคนตื่นเต้นแต่ก่อนอื่นกะต้องเอามาก่อนหนึ่งบาท
Ya.
อ่ามาหนึ่งบาท
Ini.
โอเค <laughs> ตื่นเต้นแทนอาจจะได้อะไรรางวัลใหญ่คือทีวีกะให้กะหยิบฉลากก่อนว่ากะจะได้อะไรไป
Nanti bismillahirrahmanirrahim.
อ่าบิสมิลลาห์ดอดอกะดอดอ <laughs> เฮ้ยตื่นเต้นแทนกะเอามา
Ya.
อะไรเอ่ย อะไรอ่ะ กาต้มน้ำนะครับทุกค
Katum น้ำ
นอ่านี่กาต้มน้ำนะฮะ นี่เลยกา
Gerak kak kak adik pula ni.
อ่าไม่ฮะ
Tak boleh kak pasal nak pula adik buat kak.
อ้าว ไม่ได้เลยจะจ่ายตังค์อันนี้
Belah nak dekor belah.
ฮะ
Oh nak dekor belah lah nak pasal nak wi.
<laughs> จ่ายตังค์จ่ายตังค์
Tak boleh. Kalau kita pasal nak wi, orang dekor tak baik, orang tak tolak rezeki ya tak baik ya.
อ่าโอเคอ่าตอนเราร้อยตอน สกีนะอ่าโอ เค ปานี้
Ha.
ขอกะ นี่ได้กาต้มน้ำไป
Ya.
นี่
Ya ya ya, terima kasih.
ยอดดีใจไหมเดี๋ยวถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้างมาใกล้ๆใกล้ๆ
ดีใจมากเลยไม่นึกว่าจะได้มาวันนี้orang baik mari tengok.
จริงเหรอ
Sungguh dah.
อ่ะ นึกมาก่อนไหมว่า
ครั้งแรกในชีวิตนี่แหละ
จริงเหรอ ไม่เคยได้เลยเหรอ
Ya, sungguh dah ไม่เคยได้
อ๋อดีใจเลย
อืม
ก็คือวันนี้เอาเรียนมาถ่ายคลิปอะไรนะส่งความสุขให้พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้จะถามว่ากาสนใจที่จะเล่นเกมหรือเปล่าเพราะว่าเอาเรียนแจกไอ้นี่เครื่องใช้ไฟฟ้ากติกาก็คือมีอยู่ว่ากะจะต้องเอาเงินหนึ่งบาทให้โอเคเพื่อที่ว่ากะจะได้หยิบฉลากแล้วดูว่ากะจะได้อะไร
ฮ่อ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 
อ่ารางวัลใหญ่คือทีวีแล้วก็ไมโครเวฟ
อ๋อ
สนใจไหมสนใจเล่นไหมยังไง
<laughs> ได้ให้บาทหนึ่งแบบนี้
ใช่
อ๋อ
สนใจไหมสนใจไหมอ่ะสนใจอ่ะโอเคบาทหนึ่งนะทุกคนบาทหนึ่ง
ก็ย่อหนึ่งบาทหนึ่งงั้น
กะจะได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ
เลย
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว Panas mana tak juga lah.
อ่าเดี๋ยวจะเปิดให้
Yo. Dek sudah lagi. Sudah lah.
เฮ้ยเฮ้ย
ได้อะไรอ่ะ
<laughs> กะได้นี่ทุกคน
ได้อะไร
พัดลมอ่ามาจะแลกคืนแล้วเปล่าจะแลกคืนไหมแลกคืนไหมอะ
เอาพัดลมมาเลย อยากซื้อ ได้คืนอะไรอ่ะ
หมายถึงว่าเอาเงินคืนไหม
ไม่เป็นไรเอาพัดลม
เอาไม่เป็นไร <laughs> โอเค
โย
นี่กะอ่ะ
แล้วหม้อหุงข้าวได้ไหมอ่ะ
จะก็ ริสกี้ฮะ
หม้อหุงข้าวได้ไหม
ก็ไม่มันมันอยู่ในนี้ไงกะหยิบได้พัดลมไง
อ๋อ โยนึกว่าเปลี่ยนไม่ได้
พอริสกี้กะเป็นพัดลม นะเรียนอยู่ชั้นไหนกันแล้วอ่ะ
นี่ปหนึ่ง
ปหนึ่งเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของให้เดี๋ยวแบบอยากได้หรือเปล่า
เป็นเด็กๆวันเด็กมา
อยากได้ไหม
อยากได้
ต้องทำยังไงก่อนต้องทำยังไงก่อนคะ
นี่เอามาอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
เอาเปล่า
อย่าง
ขอบคุณยังไงขอบคุณยังไงก่อน
นั้น
อ๋อ อ่ะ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 
Banyak.
แบ่งกันเล่นนะคนละชิ้นคนละชิ้น
Ah,
โอเค
keluar. Makasih.
ยอ แบลวันนี้มีเกมมาให้แบลเล่น อ่า <laughs> เล่นหรือเปล่าแล้วก็เป็นเกมหนึ่งบาทแลกเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือแบงค์ต้องให้เงินที่โรงเรียนหนึ่งบาทใช่ไหมแล้วก็ทีนี้แบงค์ก็จะสามารถหยิบฉลากได้แล้วแบงค์ก็จะได้เครื่องใช้ไฟฟ้าหนึ่งชิ้น สนใจไหม อ่า เอามาก่อนหนึ่งบาท ลุ้นลุ้นอ่ะ เอามา บิสมิลลาห์แบร์จะได้อะไรอ่ะ มามาเดี๋ยวเปิดให้ คนลุ้น พัดลมนั่นเองอ่าโอเคนี่แบร์มาเอาเร็ว <laughs> นี่ได้ไปเลย
Terima kasih หนึ่งเครื่อง
ริสกี้ริสกี้
Oh, amin.
ดีใจไหมเนี่ยได้พัดลม ดีใจ ดีใจเหรอ อ๋อค่ะ ทุกคนอันเนี้ยเราจะลองแบบ feel เปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อยนะครับก็คือว่าคนก่อนหน้านี้เราก็เฉลยไปใช่ปะว่าเราจะแบบขอตังค์หนึ่งบาทเล่นเกมอะไรอย่างงี้เนาะแต่เดี๋ยวคนหลังจากนี้เราจะ feel แบบทดสอบน้ำใจนะครับคือจากที่บอกเราบอกว่าจะขอตังค์หนึ่งบาทเล่นเกมแต่อันนี้เราจะบอกว่ากะพอจะมีหนึ่งบาทไหมพอดีว่าตังค์จะเติมน้ำมันไม่พอขอยืมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดู reaction นะเจอเป้าหมายต่อไปละ กะไอ้นี่อะไรอ่ะกะพอจะมีตังค์หนึ่งบาทไว้พอเดียวแกจะเติมน้ำมันแล้วตังค์ไม่พออ่ะ บาทหนึ่งดีไหม
Dah.
ขอยืมหน่อยได้ไหมกะ
Ah, boleh. Tak apa, tak apa.
ฮะ เฮ้ยเกรงใจอ่ะ กะ
Tak apa.
ฮะ
<laughs> Ya.
อ่าทุกคนเดี๋ยวเราจะให้กะเล่นเกมกันกะมีสิทธิ์ที่จะหยิบฉลากเพื่อลุ้นเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หนึ่งชิ้นอ่ะกะมาหยิบฉลากกันดูซิว่าจะได้อะไรในฐานะที่กะเป็นคนมีน้ำใจกับเรา มาเดี๋ยวเอาก่อนดูอาก่อน <laughs> เอามา ลุ้น เฮ้ย ทุกคนก็อยากรู้ไหมได้อะไร
Dia kata. <laughs>
ทุกคนดูหน้ากันตอนนี้ อ่ะให้ดูเองให้อ่านเอง ไมโครเวฟทุกคนกะได้ไมโครเวฟนี่เฮ้ยรางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่ว่ะเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปหยิบไมโครเวฟให้กะกันไปกัน นี่เลยกะเอาไว้แบบอุ่นเอาไว้อะไรนะนี่วิธีกะได้
Ya, Alhamdulillah.
ไมโครเวฟ ยิ้มไม่หยุดเลย รู้สึกยังไงบ้างกะตอนนี้
Ya.
ฮะ
Alhamdulillah.
อ่าดีใจไหม
Ya, ดีใจ
น้ำตากะจะไหล โอเคกะบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อย
Ya. <laughs> Malu bahasa.
ได้เลย
Ya, terima kasih deh.
ยอยินดียินดีก็ใครที่จะมาแบบอยากกินลูกชิ้นอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะมาอุดหนุนกะเขาได้นะครับทุกคน
Ya.
Duit ada sekok, sekok ada duit.
Ada.
Ah, biar ada, biar ada duit sekok. Oh, okey okey.
Ada pula ke?
Nak nak sekok. Biar biar okey naik dulu nak uya tu mai.
Ada. Ada pula ke?
Satu.
Ni.
Ah. Okey okey. Okey.
Ya. Oh, ya tak ya. Ayo menjemput ya.
อ่า เดี๋ยวเราให้ลองเด็กๆเล่นคนหนึ่งนะ เดี๋ยวไปเอาหยิบฉลากก่อน เอาไปไป
Okey no. Jangan, jangan.
ไป ไม่ได้ไม่ทันแล้ว คนนี้คือคนแรกนะทุกคนเอามาใกล้ๆใกล้ๆแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร อะไรนะ
Sudah.
ซุบฮานเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วมสี่
Kepo.
ปสี่อ๋อมสี่คิดว่าจะได้อะไรนี่อ่านดูด้านหลังก่อน ให้ดู พัดลมเหรอจะเอาพัดลมเหรออ่ะพร้อมไหม ดูดูออยยังดูอายัง
Bismillahirrahmanirrahim.
เอออ่ะ
Wow, ni. Ya, ya.
Oh, boleh apa?
ลืมเลยครับผม
Jalan lalu ya.
เฮ้ย
Pak Long. Pak Long.
เฮ้ย
Pak Long. Pak Long, Pak Long, Pak Long.
เฮ้ยไม่ได้ เสียใจด้วย ก็หยอก หยอกเล่นอ่ะดู เอง
Pak Long, Pak Long. Eh, cik baca doa nak. Pak Long. Eh, boleh.
พัดลมอ่าเมื่อกี้อยากได้อะไร
Oh, Long kat dia.
แล้วได้ อ่า นี่เอาเสียอะไรเอาเสียอะไร
Yo, lagi kipas dia. Ada kipas dia.
สีขาวเห รอ เอามา
Boleh kipas.
แล้วถือกลับได้ไหมอ่ะ
Dai.
ถือกลับได้ไหม โอเคโอเคอ่ะ
Kau dapat pun.
อ่า นี่ อ่ะ ดีใจไหม เฮ้ย บาทหนึ่งว่ะ ได้พัดลมว่ะถือดีๆลูกถือดีๆอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านปากาฮารังปัตตานีนะครับทุกคนร้านนี้ฟาอันเคยมาซื้อแล้วเมื่อประมาณสองเอ้ยไม่แน่ใจอ่ะประมาณเคยมาแล้วแหละจำได้กาสนใจที่จะเล่นเกมหนึ่งบาทแลกเครื่องใช้ไฟฟ้าไหม
สนใจ
อ่ะทีนี้ขอขอตังค์หนึ่งบาทกะเพื่อที่จะให้กะหยิบฉลากว่าจะได้อะไรบาทหนึ่ง
ได้ ไม่เป็นไรนะ
นี่ ทุกคน
<laughs> ลุ้น
ผมรู้เหรอ ขำขำอร่อยมากเลย <laughs> กะเขาขำอร่อยอ่ะเอามา
ได้แล้ว
มา นี่นะทุกคน <laughs> เฮ้ย
นี่อะไรเอ่ย
โฟกัสไหม พัดลมนั่นเองได้พัดลมเพิ่มนี่ไงเอามาตั้งหน้าร้าน นี่ทุกคนได้แล้วคิดออกยังจะเอาไปใช้ตรงไหน
ใช้ในบ้าน
เอาใช้ในบ้านใช่ไหมโอเคดีใจไหม
ดีใจค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ภูมิใจค่ะแลกหนึ่งบาทนะคะได้พัดลมนะคะ
เอ อก็สามารถที่จะมาอุดหนุนกะเขากันได้นะครับอยู่สามแยกปะการังหมู่สี่ครับโอเคบ๊ายบาย
ยามากาเซ
มีมีเงินหนึ่งบาทไหม ถ้าพี่ไม่มีตังค์หนึ่งบาทพี่กลับบ้านไม่ได้เนี่ย สงสารพี่หน่อยได้ไหมอ่ะ เอาไปไหนกันอ่ะ เฮ้ยไปถามเพื่อนกันใหญ่เลยเว้ย เฮ้ยไปไหนอ่ะ
เอาเงิน
เฮ้ยเอาเงินเหรอ เฮ้ยมีเหรอมีสองบาทเหรอพี่แต่ว่าพี่ขอแค่บาทเดียวนะ ให้สองเลยเหรอถ้าให้สองเลยได้ปะ ได้เหรอ เฮ้ยน่ารักทุกคน สองบาทเดี๋ยวให้เล่นสองครั้งอันนี้ตังใครนี่บอกก่อนอันนี้ตังใคร ของใครสองบาทเลยเหรอของนัวโอเคเดี๋ยวพี่จะให้เล่นเกมเฮ้ย เล่นเปล่าเล่นเปล่าเล่นเปล่า อ่าเล่นอ่ะถ่ายรูปกันก่อนมานี่นะอ่ะสามคนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เราเล่นก่อนนะอ่ะมา จะให้จะให้ใครหยิบฉลากให้ให้ให้คนเดียว สองคนนี้เดี๋ยวอันนี้เอ่ออันนี้เป็นเจ้าของเงินใช่ไหมอันนี้ไปไปขอให้ใช่ไหมล่ะก็คือว่าจะให้คนนี้เล่นครั้งหนึ่งอันนี้ก็เล่นครั้งหนึ่งอาจจะให้จะให้ใครหยิบฉลากสองคนนี้ตกลงกันก่อนหนึ่งสองสาม ไอ้บูกงเหรอมีบูกงอ่ะมาชนะอ่ะมามา อ่ะอยู่ตรงนี้หันไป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 ชื่ออะไร อะไรนะ วาวาบิสมิลลาห์ก่อนแล้วจะได้อะไร <laughs> ตื่นเต้นว่ะน้องมันตื่นเต้นว่ะ เฮ้ย คิดว่าได้อะไร กับปะ น้องได้นี่ เครื่องปิ้งขนมปังอ่านี่ได้เครื่องปิ้งขนมปังนะทุกคน นี่ อันนี้เจ้าของเงินนะทุกคนก็คือเมื่อกี้สองคนเนี้ยไปหามาให้แล้วก็อันนี้เป็นเจ้าของเงินคือแบบว่ามึงมึงมีตังค์ไหมขอยืมก่อนอะไรอย่างเงี้ย อ่ะไม่ละก่อน โอเค เอามาพี่เปิดให้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหน้าแดงแล้วอ่ะน้องได้ พัดลมเฮ้ย ได้พัดลม เครื่องสุดท้ายของวันนี้เลยโอเค ดีใจเปล่า ดีใจไหม ฮะ พูดพูดไม่ถูกพูดเลยไม่ถูกเลย กาก็คือว่าโอเคจะขอเงินหนึ่งบาทเพื่อหยิบฉลากซึ่งในฉลากนั้นก็จะได้เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าไปแค่นี้เลยจะเล่นเลยไหมล่ะ ฮะ
หนึ่งบาทเดียวได้ได้
หนึ่งบาท ได้เอาโอเคเอามาเลยหนึ่งบาททุกคนได้แล้วพร้อมไหม
บาท
อ่าบาทหนึ่งนะคะทุกคนบิสมิลลาห์รางวัลใหญ่คือทีวีสามสิบสองนิ้วไมโครเวฟอันนั้นคือรางวัลใหญ่ พร้อมยังพร้อมบอก
พอ
พร้อมนะ
โอเค อยู่ที่โชด
เอามาเฮ้ยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกล้า
ก็ ได้แล้ว
กล้า
ก็ว่า ก็ว่า
กล้า ทุกคนให้ทุกคนดูก่อน เอาเลยเหรอ ตอนนี้เลยเหรอ
ทีวี ใช่ไหม
จริง
โอ้
อุ้ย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 
ย
อุ้ยจะร้องเอามามาเอาเลยมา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 เอาเลยให้จริง
โอ้
มีจริง
ไม่จริงอันนี้
จริง อ่ะยกเลย ยกไปเลย
Terima kasih.
นี่หนักหน่อยนะสามสิบสองนิ้วนะคะทุกคนนี่ทุกคนรางวัลใหญ่อ่ะไปแล้วอ่ะขอถามความรู้สึกหน่อย
คือแบบไม่เคยได้แบบนี้เลย ไม่เคยถูกฉลากไม่เคยอะไร
อืม
คือแบบไม่มั่นใจในตัวเองเลย
อืมแล้วตอนนี้
คือดีใจ
จริงเหรอจะร้องไห้อะดูแบบดูน้ำตาจะไหลแล้วอ่ะ
ไม่ดีใจจริง ไม่เคยได้แบบนี้เลย
พี่กีส่งต่อความสุขให้กับฟ้า ทุกคนก็คือเมื่อกี้ฟาอันแบบว่าขับรถผ่านคือจริงๆไม่ได้ตั้งใจเลยแต่ว่าเห็นแบบคืออยากให้นะครับอันนี้กรณีพิเศษเราจะไม่ขอตังค์หนึ่งบาทนะครับทุกคนแต่ว่าเราจะให้ตายอหยิบเองเลยนะครับตายอหยิบฉลากว่าจะได้อะไรอ่ามา <laughs> ก็บอก
Apa
อ่าทุกคน ตายอได้หม้อหุงข้าวนะครับนี่ ยอริสกีริสกีตายอ
Oh.
โอเค นี่ได้แล้วก็จุดอะไรอย่างนี้มาสมัยไหน
Tak ada rasa apa eh.
Ada apa?
Tak ada rasa apa.
<laughs> ก็คือชิวๆนะทุกคนชิวๆกะกะพอจะมีตังบาทหนึ่งไหมครับ
Hmm.
ทำอะไรอะคะ
พอดีว่าจะเติมน้ำมันอ่ะแล้วตังอ่ะมันไม่พอบาทหนึ่ง
ไม่มีตังค์บาทหนึ่งได้ค่ะเอ็กโซ
เฮ้ยกะเขาให้อ่ะทุกคน ทุกคนกะเข้าใจดีจัง นี่ในฐานะที่กะมีน้ำใจกับโอเคโอเคจะให้กะหยิบฉลากซึ่งในนี้มันจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า อ่ะลุ้นลุ้นเอามาเวลา อะไรเอ่ย
ไม่เห็นได้อะไรเลย
ฮะ
เตารีด
เอ้ย ได้อะไรนะ
ไม่รู้
ใช่ไหมอ่ะ
ดูดิ
ก็อ่านลายมือไม่ออกเป็นที่ตั้งรีด
ตั้งอ๋อขาตั้งรีด
ที่ ที่ใช่โอเค
แต่งให้สวยนะ
โอเค
ครับ
อ่าลิสกีลิสกียอเอาให้มันชาระ
มอกาเซ ยาซากันโลไครอน
ยินดีครับยินดี
โอเค
นี่ได้แล้วมาทุกคนเมื่อกี้เราก็เจอคุณยายนะครับตรงที่ร้านเมื่อกี้เลยถัดมาก็เจอคุณยายเห็นว่าคุณยายกำลังจะกลับบ้านใช่ไหมครับก็คุณยายสนใจที่จะเล่นนะฮะก็คือบาทหนึ่งอ่ะคุณยายมีไหมบาทหนึ่ง อ่า นี่โอเค <laughs> ลุ้นลุ้น โอเคครับเป็นอะไรเอ่ยอ้าวได้เหมือนกันเลย เป็นที่ตั้งรีดนะครับนี่ที่ตั้งรีดนะ นี่ครับคุณยายได้ไปนะ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ดีครับผมเป็นกำลังใจให้คุณยายนะครับ
ค่ะ
คุณยายเก่งมากเลยเนี่ย กะครับกะพอจะมีตังค์หนึ่งบาทไหมอ่ะพอดีเวจะเติมน้ำมันแล้วมันไม่พอ มีมีหนึ่งบาทไหมครับ
มีค่ะแต่ว่าเอาแค่ลำบาก
ใช่แค่หนึ่งบาทเลย ได้ <laughs> งงงงกะงง
ไก่
งงใช่ไหม <laughs> อ่าวันนี้กะมีน้ำใจกับเรานะคะทุกคน ก็คือกะจะได้สิทธิ์ในการหยิบฉลากได้เครื่องใช้ไฟฟ้าไปหนึ่งชิ้นครับพร้อมหยิบไหมครับ อ่ะ โอเค หยิบได้เลยครับ เปิดได้เลยลุ้นอ่ะ อ่ากะได้เตารีดนะครับทุกคนนี่ เตารีดนะฮะ โอเค อ่ะ นะไม่แน่ใจว่ามีหรือยังแต่ว่าก็เป็นริสกีของกะที่หยิบได้นี้นะครับนี่ให้เลย
Terima kasih.
ย่อ สู้สู้สู้มีตังบาทหนึ่งไหมอ่ะขอขอหน่อยได้ไหมบาทหนึ่ง
Ting baik tak tinggal tu dia.
ใช่เลย อ่า สู้ให้เลย ทุกคนสู้ให้มาบาทหนึ่ง เราก็ให้สู้หยิบฉลากกันมานี่มานี่ อ๋อเฮ้ยก็ให้สู้หยิบฉลาก
Siapa?
เซอร์
Dua orang itu.
เซอร์ไพรส์
Nama lain.
อะไร
Ya, pelik
เอานี่ครับผม
kapal, kapal.
แต่เดี๋ยว
Kayak kapal. Tak pelik ya.
อ่า นี่ เดี๋ยวเราไปเอาให้ซูซูได้เตารีด
Oh,
นี่
Kok kapal ni?
เขาเดี๋ยวเรียกโอเคโอเคอยากให้เฉยๆก็จริงๆไปมาทุกร้านแล้ว
Dah. Oh, dah.
เหลือนี่ร้านซูร้านสุดท้าย
Oh, terima kasih dah.
จะได้เตารีด
Ya.
อื
Terima kasih.
ม อ่าเอามาบาทหนึ่ง
Okey.
ทุกคนบาทหนึ่งนะเหลือสองอันสุดท้าย
Ya, ni apa ni?
อ่าดอก
Saya long mek kita lah lo.
<laughs> ร้องแม็กเหรอดอดออ่ะได้เหรอ
Le, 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 le.
มา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใส่เหรอใส่เหรอเดี๋ยวไปเอาให้ จะได้หม้อหุงข้าว ได้หม้อหุงข้าวนะฮะทุกคน
Kasih.
ยอรู้สึกยังไงตอนนี้รู้สึกไงบ้าง ดีใจ
ดีใจ Nak ngaji nak asi.
ฮะ
Nak ngaji nak asi.
อ๋อต้องขยันแล้วนะตอนอันนี้ขี้เกียจอยู่ใช่ไหมอ่าได้หม้อหุงข้าวก็ต้องขยันละ
โอเคมาสิ
<laughs> โอเคโอเคยินดี
ขอบคุณค่ะ
ยอ และสำหรับกิมมิคของคุณป้าคนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแบบก็คือสิ่งที่เหลืออยู่สุดท้ายอ่ะทุกคนก็คือเป็นนี่เป็นกาต้มน้ำร้อนนะครับ แล้วก็จะแบบเดินเข้าไปปุ๊บปุ๊บแล้วแบบว่าคุณป้าครับเนี่ยผมขายหนึ่งบาทคุณป้าจะซื้อไหม แต่ไม่ว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ เราก็จะให้เขาอยู่ดีแต่ว่าจะแบบดู reaction ของคุณป้าเฉยๆว่าเขาจะทำหน้ายังไงอะไรยังไงนะฮะทุกคนที่ลุ้นกัน สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ยขายของ ขายของ วันนี้ผมเอากาต้มน้ำร้อนมา ผมจะถามว่า <laughs> ผมจะขายคุณยายในหนึ่งในราคาหนึ่งบาท คุณยายจะซื้อปะ ฮะ
ซื้อ
ซื้อเหรอ
ทำไมถึงขาย
เอาคุณยายจะซื้อปะล่ะ
ซื้อ
ซื้อเหรอ
หนึ่งบาทซื้อ
<laughs> มาหนึ่งบาท
บาท
<laughs>
ส่งความสุขให้ไหมคะ
ใช่ครับ นี่ให้คุณยายไปเลย จะได้ใช้ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช้เหรอ โอเคลองลองเปิดดูก่อนไหมด้านในเผื่อแบบกล่องเปล่าอะไรอย่างนี้
เจอแถวนี้ อ๋อมีกระติกน้ำร้อนกินด้วยนะ
อ่า
เนี่ยมีของกินด้วย
เย้
เออขอบคุณ
รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้คุณยาย
รู้สึก ดีใจค่ะ
ดีใจเหรอครับโอเคเป็นกำลังใจให้นะครับ
ดีใจที่ว่า ค่ะ
เห็นคุณยายแบบขายของทุกวันเลยขยันด้วย
เออขายของ ขายก็
อ่า
ก็นะเออความสุข
อ่าโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้คือดีใจมากๆฟาอันเชื่อว่าทุกคนจะได้รับความสุขจากคลิปนี้ไปเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับขนาดตัวฟาอันเองอ่ะยังรู้สึกมีความสุขเลยนะเราถ่ายกันตั้งแต่แบบกลางวันยันค่ำอ่ะทุกคนตอนนี้คือฟ้ามืดแล้วนะครับแล้วตอนนี้ฝนก็ตกแล้วด้วยนะครับทุกคนและคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าขาดสปอนเซอร์หลักอย่าง Arme Thailand นั่นเองนี่ก็ต้องขอบคุณทาง Arme Thailand ด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์แรกของเขานะครับก็คือ Arme เจลลี่คอลลาเจนนะครับทุกคนเป็นเจลลี่คอลลาเจนที่ให้มากกว่าเรื่องผิวนั่นเองสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟาอันด้วยนะครับทุกคนแล้วคลิปหน้าเนี่ยอยากเห็นฟาอันไปมอบความสุขให้กับใครในรูปแบบไหนอีกเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับทุกคนตอนนี้ต้องไปแล้วฝนตกนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กันนะบ๊ายบาย ฝนตกฝนตก ทุกคน ไงล่ะ สุดทุกคนต้องกดไลค์กดแชร์แล้ว โอ้โห <laughs> ฝ้าเป็นฝ้าเลยอะที่กระจกเนี่ยเออนะก็ทุกคลิปเต็มที่จริงๆสปอนเซอร์เข้าได้เป็นกำลังใจให้ด้วยทุกคนบ๊ายบายไปจริงแล้วรอบนี้แฮ่เอ้ยยังอยู่อ่ะอ่ะไปจริงละไปจริงละหยุดเล่นหยุดเล่นฝนตกเนี่ยต้องกลับแล้ว <laughs> โอเคทุกคนไปจริงละ